Hi student พบกับ Teacher Am อีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้ Teacher Am ก็จะมาสอน making yes no questions นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ Teacher Am ก็นำประโยคบอกเล่านะคะ มาให้นักเรียนแปลงให้เป็นประโยคคำถามนะคะ จะมีประโยคอะไรกันบ้าง Let's go ไปเลยค่ะ
แล้วค่ะ Teacher Am ก็จะพานักเรียนนะคะมาสร้างประโยคคำถามนำ verb to be ตัวนี้นะคะก็คือคำว่า is นะคะย้ายตำแหน่งมาอยู่ด้านหน้านะคะ พอเราย้ายตำแหน่งแล้วเราจะต้องเปลี่ยนจากพิมพ์เล็กให้กลายเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ก็ต้องเป็นตัว I พิมพ์ใหญ่นะคะ เขียนตาม Teacher Am เลยนะคะ เป็น is นะคะ ตามด้วย she ค่ะ พอมาอยู่ในประโยคแล้วเราต้องเขียนเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ นักเรียน เอาละค่ะ ต่อไป thin นะคะ เราก็ลากลงมาเลยค่ะนักเรียน พอเสร็จแล้วนะคะ ประโยคคำถามจะต้องมี question mark ค่ะ นักเรียนหมุนเหมือน Teacher Am เลยนะคะ ประโยคนี้นะคะเราจะออกเสียงว่า is she thin เป็นคำถามถามว่าหล่อนเนี่ยผอมหรือไม่นะคะ เราก็จะตอบถ้าใช่นะคะ ต้องตอบว่า yes yes นะคะ y e s นะคะ แล้วต้องใส่ comma นะคะ เขียนเหมือน Teacher Am เลยนะคะ yes ถาม she ตอบ she ลาก she ลงมาเขียนด้านล่างเลยค่ะนักเรียน ใช่ค่ะ she ถามคำว่า is นะคะ is she thin เราก็ต้องตอบว่า yes she is ใช่ค่ะ จากตัวพิมพ์ใหญ่เราก็แปลงให้เป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ จบประโยคแล้วนะคะ เราก็ต้องจุด full stop นะคะ ให้เรียบร้อยถือว่าจบประโยคแล้วค่ะ ใช่ หล่อนผอมนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ เราจะต้องตอบว่า no ใช่ค่ะ N O นะคะ แล้วอย่าลืมคอมมานะคะนักเรียน หลายคนเขียนคอมมาไม่ถูกนะคะ ถาม she ตอบ she เหมือนเดิมนะคะ ใช่แล้วค่ะ she is นะคะ เมื่อไหร่ที่มี no จะต้องมีคำว่า not ใช่ค่ะ N O T แล้วก็จุด full stop อันนี้เป็นแบบเต็มนะคะ เราอยากจะเขียนแบบรูปย่อ เราจะย่อจาก is not กลายเป็น no She isn't นะคะ is เอาลงมาเขียนเหมือนเดิมค่ะ isn't เขียน I S ขยับตัว n เข้ามาใกล้กันนะคะ แล้วใส่ apostrophe แล้วตามด้วยตัว t ค่ะนักเรียน แปลว่าไม่หล่อนไม่ได้ผอมนะคะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างอีกหนึ่งข้อนะคะ อ่านว่า he is tall เป็นประโยคบอกเล่าค่ะ เราทำเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนตำแหน่งจาก verb to be เอา is มาไว้ข้างหน้านะคะ แล้วเราเปลี่ยนตำแหน่งแล้วต้องเขียนเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ กลายเป็น is ตามด้วย he ค่ะ Is he tall ลากเสียงให้สูงขึ้นนะคะ ซึ่งเป็นประโยคคำถามค่ะ อ่านว่า is he tall ออกเสียงตาม Teacher Am เลยนะคะ ถ้าหากปฏิเสธ เป็นเครื่องหมายปฏิเสธ เราต้องใส่คำว่า no นะคะ n o comma อย่าลืม comma โดยเด็ดขาดเลยค่ะนักเรียน ถาม he ตอบ he ค่ะ H E นะคะ ถาม is he tall เราต้องตอบว่า no ถาม he ตอบ he he is is not นะคะ เราจะเขียนแบบรูปย่อเลยนะคะ ก็เป็น he isn't นะคะ จบประโยคจุดให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเขียนชื่อนักเรียนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เขียนชื่อนามสกุล ชั้น และเลขที่ค่ะ
โอเคค่ะ จาก สอง ตัวอย่างนะคะที่ Teacher Am ให้ไปนะคะนักเรียนก็สามารถทำประโยคบอกเล่าให้กลายเป็นประโยคคำถามแบบ yes no questions แล้วแล้วนะคะ และลำดับต่อไปนักเรียน Teacher Am ขอให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ในข้อ สาม ข้อ สี่ และข้อ ห้า นะคะนะคะ แล้วก็ตอบประโยคให้ teacher ด้วยนะคะ โดยดูจากสัญลักษณ์นะคะ ว่าเป็นเครื่องหมายถูกหรือผิดค่ะ It's very easy เลยใช่ไหมคะ ฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดเขียนตัวหนังสือให้สวยๆนะคะ แล้วถ่ายรูปส่งมาให้ teacher ดูด้วยนะคะ ว่าทำถูกต้องหรือเปล่าสำหรับวันนี้ Teacher Am ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน next story ในเรื่องหน้านะคะ วันนี้ต้อง say goodbye.